ส่วนคดีมาเก๊าแปดแปดแปด นะคะ เมื่อวานนี้ที่ตำรวจสอทเชิญตัวอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แรปเปอร์มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งเพลงเรื่องของเพลงมาเก๊าแปดแปดแปด เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทางแรปเปอร์ เอ็ม ซี King นี่คือเป็นชื่อของเขาเนี่ยนะคะ ฐานก็คือชักชวนโฆษณาให้ผู้อื่นเล่นการพนัน ปรากฏว่า เจ้าตัวเนี่ยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ เพราะฉะนั้นศาลก็มีคำสั่งคำสั่งของศาลคือจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าโทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาไว้ก่อน แล้วก็มีการกันตัวเขาไว้เป็นพยานค่ะ ขณะที่ช่วงสายวันนี้ค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาไปยื่นหลักฐานสิบเจ็ด เว็บไซต์พนันออนไลน์ให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบดำเนินคดี แต่ทางคุณอัจฉริยะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่มีความคืบหน้า ก็เลยใช้ทำนองว่าขู่เลย บอกว่าเดี๋ยวจะเอารายชื่อเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
โอ้โฮ
กับเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เอารายชื่อไปให้ใครนะ ไม่ได้เอาไปให้ยื่นเป็นกระดาษ
ครับ
แต่บอกจะทำไปแปะอยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อา โอ้โฮ อย่างงั้นเลยประจานเลยอืม
อ๋อ ใช่แล้วบอกว่ามีหลายรายชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่คุณอัจฉริยะเข้าไปพบกับทางพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าสอทค่ะ คือวันนี้มาเนี่ยเพื่อสอบถามความคืบหน้า หลังจากที่ไปยื่นหนังสือให้ตรวจสอบ สิบเจ็ด เว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ให้ข้อมูลไปว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกว่าร้อยนาย อันนี้คือข้อมูลที่คุณอัจฉริยะบอกนะคะว่ามีตำรวจไปเกี่ยวข้องกว่าร้อยนาย แล้วมีทุกระดับชั้น แต่ละเว็บไซต์เงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารวม สิบเจ็ด เว็บไซต์มากกว่าแสนล้านบาท และยังเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งด้วย รวมถึงการขายสลากออนไลน์ แล้วก็ยาเสพติด บอกอีกว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะนำรายชื่อตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้งหมดไปติดหน้าป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
แล้วก็นายพลคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่คุ้มครองดูแลเก็บเงินให้กับนะครับอดีตผบตรคนไหนนะครับตำรวจคนไหนที่เก็บเงินให้กับนะครับพวกเจ้าของบ่อนต่างๆในนครบาลก็ดีในพนันออนไลน์ทั้งทุกทุกอย่างเนี่ยนะครับนะจะไปติดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงป้ายเลยนะแล้วจะแฝงให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเห็นเลยว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย เราทำมาให้ตำรวจนะครับเพื่อไปปราบปรามพนันออนไลน์นะหรือเจ้าของเว็บทั้งหลายแหล่แต่กลับว่ามีคอกที่เป็นตำรวจดูแลทั้งหมดนะครับผมคิดว่าประเทศไทยมันไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าถ้าผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเป็นลูกตำรวจทั้งนั้นนะครับที่ ก่อกรรมทำเข็นในการเปิดเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมาอย่างยาวนานหลายปีเนี่ยแล้วก็มีเงินกันเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะและมีตำรวจระดับบิ๊กทั้งนั้นนะครับให้ความดูแลนะอย่างแม่นดำแม่นขาวอย่างเงี้ยในวงการตำรวจก็รู้ว่าผมพูดถึงใครนะครับนะคนหนึ่งก็เป็นรองผู้บัญชาการสตมอีกคนหนึ่งก็เป็นนะครับจเรตำรวจแห่งชาตินะครับที่ดูแลเจ้าของเว็บพนันให้กับอดีตผบตรทั้งนั้นนะแล้วผมถามว่ามันจะอยู่กันแบบไหนถ้าประเทศไทยเนี่ยตำรวจไม่กล้าจับนะครับตำรวจด้วยกันเองนะเนี่ยถึงต้องมาวันนี้ต้องมาตามคดีอีกรอบหนึ่งว่าตกลงผู้บัญชาการไซเบอร์จะทำหรือไม่ทำนะครับถ้าไม่ทำก็จะได้รู้ว่าไม่ทำจะได้ไม่ต้องมาตามแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้ในส่วนความคืบหน้าในการสืบสวนเส้นทางการเงินของกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ยนะครับพลตำรวจตรีวิวัฒน์บอกว่าตอนนี้ได้ร่วมกับทางปปงตรวจความเชื่อมโยงของนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือว่าเบนซ์เดมอนซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลักในคดีนี้กับบุคคลใกล้ชิดก็คาดว่าเดี๋ยวจะได้ความชัดเจนเร็วๆนี้แหละส่วนเมื่อวานนี้นะที่มีการเชิญตัวอินฟลูเอนเซอร์นะผู้หญิงสองคนนะที่เล่นมิวสิกวิดีโอแล้วก็ตัวแรปเปอร์ที่เป็นคนแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงโปรโมทมาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ยนะมาสอบปากคำก็บอกว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับในส่วนอินฟลูเอนเซอร์สาวทั้งสองคนเนี่ยได้สอบปากคำไว้เป็นพยานแต่ว่าในส่วนของคนนี้คือแรปเปอร์ เอ็ม ซี King เนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหาชักชวนโฆษณาให้ผู้อื่นเล่นการพนันซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสูงสุดสามปีก็ได้นำตัวส่งศาลตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบความเชื่อมโยงไปที่นายปิ๊ก ปิ๊กคือใครคือคนที่ไปว่าจ้าง เอ็ม ซี King เนี่ยให้มาแต่งเพลงให้มาผลิตมิวสิกวิดีโอโปรโมทมาเก๊าแปดแปดแปดว่านายปิ๊กผู้ว่าจ้างเนี่ยใกล้ชิดกับพี่น้องสี่บอใบไม้ยังไงลองฟังเสียงรองผู้บัญชาการสอทดูครับ
ครับน่าน่าจะรู้จักกันแล้วสนิทมีความ closing กันนะครับใกล้ชิดกัน
ครับ
เป็นอย่างดีครับ
ในข้อมูลการสืบสวนสอบสวนของเรามีบุคคลนี้เข้ามาอยู่ในในสารบบของเราตั้งแต่แรกบ้างไหมครับคนว่าจ้างคนนี้
เดิมเดิมไม่ทราบไม่ทราบนะครับแต่เพื่อเราไปพบ เอ็ม วี นี่ครับที่เขาโฆษณาเป็นมาเก๊าแปดแปดแปดนะครับก็เลยเรียกมาสอบนะครับพอเราสืบสวนทางลึกก็รู้ว่าเป็นบุคคลสามบุคคลนี้นะครับก็เลยเรียกมาสอบเป็นพยานแล้วออกหมายค้น แล้วก็พบเส้นทางการเงินแล้วก็พบว่าเป็นบุคคลใดก็เริ่มมีปฏิบัติการเมื่อวานนะครับ
ตอนนี้เขาหลบหนีไปหรือยังนะหรือว่า
เบื้องต้นคิดว่าก็ถ้าถ้าได้ฟังข่าวนะครับก็ขอให้ มามาแสดงตนต่อเจ้าที่ตำรวจนะครับมาให้สอบปากคำนะครับแต่เบื้องต้นยังตามหาตัวไม่เจอนะครับเมื่อวานก็ไปค้นที่บ้าน ก็ไม่อยู่บ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวส่งให้ ทีมงานสอบสวนนะครับออกหมายเรียกต่อไปครับ
ส่วนกรณีนางสาวอริสราหรือว่าดิวจะกลับมาประเทศไทยวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ดาราสาวเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอีกครั้งค่ะเพื่อยืนยันคำให้การในฐานะพยานคือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ไปพบคุณดิวที่ที่ไต้หวันมาแล้วเนี่ยนะคะทีนี้ถ้าหากคุณดิวมารับรองคำให้การแล้วก็จะใช้ประกอบในสำนวนคดีได้ทันทีค่ะ